อ่าเดี๋ยวไปตั้งไว้ข้างบนก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมยกให้ เขียว แค่นี้แหละ เดี๋ยวไม่ตัดสินใจ
ไม่ต้องตัดสินใจเลือกเลย
อืม ฟันหน่อย ฟันใหญ่
ที่จะสะพาย
ตรงนี้ อวบดีผมว่าข้างล่างอวบดี
ญาติธรรมก็มานะ มากราบไหว้นะ กลุ่มนี้กำลังไหว้องค์ปู่จำลองอยู่
ขอบคุณครับ ใหญ่
โรงงานโรงพิมพ์ก็ตามไลน์มาเมื่อกี้นี่บอกมาได้หรือยัง คือเราเร่งเขาไง แต่เราไม่มีงานส่งให้เขา ขออีเมลหน่อยครับ แม่เพียรซื้อน้ำที่ไหน
ลงน้ำตัวเอง
ฮะ
ลงน้ำตัวเอง
ลงน้ำตัวเอง
ค่ะ
ลงน้ำตัวเองอยู่ที่ไหนอะ
อยู่หน้ามัธยมม่วงพิษ
ตรงไหน
สมมุติว่าเราไปอำเภอบ้านม่วงใช่ไหม ไปใน จะมีซอยหนึ่งอยู่ปั๊ม กาดาว ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยสัมพันธวงศ์น่ะ เลี้ยวเข้าไป
ผมจะเอาน้ำสัก200ถังได้ไหม
200ถัง
ไม่ต้องมัดจำถัง
กลัวมันไม่มีถังเปล่าให้นะสิคุณอนุวัฒน์ถ้าเอาเจ้าเดียวขนาดนั้น
มีเท่าไหร่
<laughs>
คือเราจะได้มากองที่เดียวใครจะใช้จะได้เอาใช้เลย
นั่นแหละ
เพราะว่ามันก็ไม่กี่บาทเท่านั้นเอง
ปัญหาคือมันจะไม่มีถังเปล่า บรรจุให้อะ
มีเท่าไหร่
เดี๋ยวจะไปถามลุงน้ำดู <laughs> นี่แหละจักหน่อยนี่ละสิเมื่อ
มันจะเดี๋ยวไม่ได้ครับต้องเอาเลย
<laughs> จักหน่อยละสิเมื่อสิเป็น add ไลน์มาบอก
Forward ไปเลยครับ
ถ้ากลับไปนี่จะสลบเลย สลบคาเตียงแล้ว
เออ เดี๋ยวเรากลับไปถามปู่ดูว่า support ให้ได้กี่ถัง
เอาขยับแม่ขยับแม่ เอาอะไรมาทางนี้เลย กลับมาทางนี้
พี่ลองส่งมาหาผมดู
โอ้ย มันไปยังไงเดี๋ยวนี้มันก็ต้องไปทั้งบุรีบ้าบุรี ลูกเจ้านี่เนาะ โอ้
เด้อป้าในบ้านเด้อ เรายาเด้อ
เหล็กทั้งนั้น
เด็กทั้งเด้อ
เสร็จแล้ว ฉัดเงิน
นั่งรอเลยหนึ่งอันหยิบหนึ่งอันหยิบ
ฉัดทอง ฉัดเงินและฉัดทอง
เราต้องไปจี้อันนี้หนักไป
อันนี้ไม่ลุงเดี๋ยวจะย้ายออกไปเต็นท์โน่นเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ไม่คัน
มันแอน
ลุงพลมาแล้ว
กว่านี้ ไม่วางกับพื้นวางกับพื้น
ปากกับพื้นหนักน้ำ
น้ำไม่ได้ต้องหักแน่นอนลุง ป้าเนี่ย ดูกัน
ต้องส่งรอบเมื่อกี้นี่ ไม่จะแบบ
ให้ย่ากินด้วย เอาขวดใหม่ให้ย่าก็ได้ เปิดให้ย่าด้วย เปิดให้ย่าด้วย
นี่ลูกใคร
ลูกพี่อุ้ม
ลูกพี่อุ้มเหรอ
พี่อุ้มไม้ไผ่ เมื่อวานนี้วันเกิดเขานี่แหละถึงได้เอาขนน้ำมาวันสองวันนี้
เอาโรงเรียนไม่เปิดเหรอ
ครูไม่ได้ให้ไปโรงเรียนแกว่าเมื่อวานนี้แกไปแล้ววันนี้ไม่ให้ครูไม่ให้ไปเห็นบอก
จำได้ไหมเราเจอกันอ่ะ เราจำได้ไหมลูก
จำได้ตอนอยู่นาดอกไม้เขาก็ว่านั่นไงลุงอนุวัฒน์เจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือแกว่า
จำไม่ได้
<laughs> จำทะเบียนได้ ลุงอนุวัฒน์ไปถ่าย อืม คือเหลี่ยมตาเถอะนะ <laughs>
ทำตัวปลอมก่อนเพราะว่า
อะไรนะ ลุงตัวปลอม ลุงตัวปลอมไม่ใช่ลุงตัวจริง
ตัวปลอมปั๊บเลยจะได้
อืม น้องเติ้ลหวัดดีลุงเหน่งหรือยัง นี่ไงนี่ไงลุงเหน่งนี่ใกล้ๆนี่หวัดดีครับ อืม อืม
เนี่ย
โน่นลุงแบกของไปแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปคุยกับปู่เรื่องน้ำก่อน เอาลูกถือเอาเนี่ย ไป น้องเฟื่องกลับก่อนนะ เดี๋ยวไปถามกับอันพ่อบ้านก่อนเรื่องว่าจะมีน้ำตุ่มมาให้ไหม ตอนนี้เอามา <laughs> แอดอนุวัฒน์อยากได้ตั้ง200ตุ่มมันจะมีให้กี่ตุ่ม เพราะว่ามันต้องใช้หลายๆโรงเพราะว่า เออ จะได้ เพราะว่ามีไลน์กับเพื่อนอยู่ได้ จะได้บอกไลน์มา ไปลูกไป เอาขึ้นรถลูก ขึ้นรถ นี่ขึ้นทางนี้ มาขึ้นทางนี้จะได้จับกล้องให้ย่าด้วย ขึ้นไปเลย เดี๋ยวไปถามพ่อบ้านก่อนว่าจะ support ให้ได้เท่าไหร่
ก็จะนอน
เออขึ้นมา
นอนหน้าดิ
เออใกล้ใกล้ใกล้จะได้นอนแล้วล่ะ ไม่ขึ้นมาข้างบนนี่อิงกระเป๋าย่านะ ใกล้จะครบชั่วโมงแล้ว โอเคนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ